นี่ฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะแวมไพร์นี่ยังได้อยู่ครับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์
อืมเฮ้ยสเปรย์ระยะนี้แคทปี้
ยังไงแล้วเฮ้ยเอาเลย
คิว บี แซด ครับผม โอ้แล้วน่าจะเป็น first blood เลยหรือเปล่าครับถ้าเพื่อนไม่มาช่วย
ครับ โอ้แต่ถ้าอยู่คนเดียวแบบนี้เนี่ยมุมซ้ำมันจะยากนะเพราะเขาหลบต้นไม้ได้ฮะ
คือผมมองว่าถ้าเพื่อนมาช่วยก็น่าจะเสียรถนะครับ
ใช่ฮะ อุ้ยแต่เหมือนไม่ได้โยกหลบหรือเปล่านี่ฮะ ยังขยับหลบได้อยู่ครับ
ครับผม
เบฟูบอย มองหาอยู่ฮะอาจจะไม่กล้าเข้าไปช่วยแบบเต็มที่นะ
อืม
พยายามจะหามุมซ้ำอยู่ครับฉีกซ้ายกลับมายังซ้ำไม่ได้ครับผม
ผมเริ่มบีบแล้วครับวงฟ้า
ครับ
ตรงนี้เอาเพื่อนมาช่วยครับ
เฮ้ยโอริโอ
แคปปี้ฮะ
โอ้พออยู่คนเดียวแบบนี้ซ้ำไม่ได้แล้วเฮ้ย
ตัดภาพมาอินฟินกับโลโอ้โหเป็นโลแกนนะผู้ชมมาก่อนทันนี่คอมโบเซตและจู่ใจครับเอเจออกในเกมเป็น first blood ของอินฟินแทนที่จะเป็น first blood ของทางด้าน บี เอ็น ครับ โอ้โห
ปิดไม่ได้จริงๆครับไม่มีมุมให้ยิง
แล้วเพื่อนเขามาขอช่วยแล้วครับลิเวอร์บอย
โอ้แล้วดูฮะ เอ็ม โฟร์ มาแล้วมุมนี้กดมาเอ้าได้สองแบบนี้ยังไงครับผมมาช่วยแท้ๆแถมไปอีกหนึ่ง โอ้โหเป็นเรื่องเลยฮะตรงนี้ฝรั่งเลจันครับ โอ้แล้วถอยยาวเลยแบบนี้ <laughs> ต้นไม้เดียวอยู่ไม่ได้ฮะสองคน
โอ้มาช่วยครับแต่กลายเป็นแถมให้น็อกดาวน์เพิ่มครับ
โอ้มุมมันสูงชัดนะมุมนี้อาจจะ
อืม
บังไม่มิดครับผมต้นไม้ต้นเดียวแล้วนี่ครับ
เรียบร้อยเลยฮะหนึ่งคิวแรกมาแล้วครับแคทปี้
ครับ ยังเหลืออีกหนึ่งนะที่น็อกดาวน์อยู่ครับผมดีเซเวียโอ้แต่ว่าแบบนี้ไม่น่าเข้านะเพราะว่าเขาเหลือตัวผู้เล่นน้อยครับ
อืม
พยายามจะเข้ายัดไปโอ้โห
โอ้เดินผ่านหมดเลย เดินผ่านหมดเลยรอดอีกแล้วดีเซเวียสเปย์ของเมล่า ยูเอ็มพี
อุ้ยลากสอง
ลากสองมาขวาแล้วเกือบได้เกือบได้รู้มุมนี้ชุบไม่ได้ท่านผู้ชมมาคิดไฟต้องกลับไป
สามแล้วนะ
reset เลือดโดนสเปย์ข้างหลังมา ต้องยัดเลยแฟรงกี้เอากอตันนี่ไปด้วยครับผมโห
เฮ้ยแล้วแฟรงกี้เอา
เหลือเชื่อ
ฝั่ง ฝั่งนี้ฝั่งนู้นไม่เอาฮะมาเอาฝั่งที่ไทยอยู่
และระเบิดลูกนี้ของโลแกนบาหยอดไป
เฮ้ยได้อยู่ อุ้ยมี damage เด้งมาแล้วเมื่อกี้นี่ฮะเกือบหาย
แต่ทำไม่ได้แล้วปาดของดักเก็บคิดไฟเฮ้ยดีเซเวียจะได้หมดเลยนะท่านผู้ชมดักออกมาดักออกมาเก็บคิวหนึ่งเป็นสองคิวเป็นสามคิว
นะตอนนี้
โอ้โหบ้าไปแล้วครับ
ยังไงแล้วแฟรงกี้จะเอาต่อฮะ คว้า grenade ขึ้นมาคว้าออกไปแต่ว่าเหมือนเขาจะขยับออกไปแล้วครับ เปโดมุมนี้ต้องให้แมททอยไหลลงมาก่อนนะเพราะว่าตำแหน่งของดีเซเวียเปิดไปแล้วฮะเมื่อกี้
โอ้ดีเซเวียบ้าไปแล้วคุณอาร์ตครับเหลือสองคนยังหาคิวเพิ่มได้อีกฮะ
โอ้แล้วไหลกลับมา regroup กันนะแบบนี้พร้อมเล่นนะเพราะว่าอินฟินเหลือสามทีมทีเคเหลือสองครับเขาสามารถ สู้ได้แล้วฮะ
ไม่แล้วสามคิวนี้เป็น สองคิวมาจากทีมซีเข็ดและหนึ่งคิวมาจากอินฟินนะคุณอาร์ต
อินฟิน เขาไม่ต้องเสียเลือดเลยอะโอ้โห
เลยเอาจริงยังหาไม่เจอด้วยนะสำหรับอินฟินและทีมซีเข็ดว่าดีเซเวียอยู่ไหน
ใช่อะ ถูกต้องนะแล้วนี่เฮปปี้ครับไปได้ทางด้านของโซอาร์ตครับ น็อกดาวน์ไปบ็อกซ์เกมมิ่ง โอ้แต่น่าจะชุบได้ฮะน้องในตัวบ้าน
ยืนเป็นสามเหลี่ยมไหมครับจังหวะนี้สี่สามทีมนี้ครับ
ครับ ไปไกลเป็นเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ ขึ้นมามุมนี้เอ้าแล้วเนฟโก้
เฮ้ยเนเฟอร์โก้ไปเก็บซาโออาร์ตออกจากเกมเลย
โอ้โหน่าจะกำลังไหลไปให้เพื่อนชุบนะแต่ไม่ทันครับผม อาร์ คิว มาเกี่ยวไป
ครับ
เนี่ยเนฟโก้ average damage ต่อเกมอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหกจุดแปด นะ damage รวมตอนนี้สูงที่สุดครับ
ครับผม
เฟโก้ อาร์ คิว ไงครับตัดมาที่ Box Gaming ครับ เบนสุ โอ้โหนี่
กระจายกันเล่นไปก่อนครับบอกเกมวิ่งเสียผู้เล่นไปแล้วครับ
ครับ กำลังจะไหลมาให้ชุบนะตอนนี้
อืม
อาร์ คิว มาเกี่ยวไปเฮ้ย
มอแมนรออยู่แล้ว ตัดภาพมาดักสเปรย์คูณสามใส่อินฟินอีกหนึ่งน็อกครับผมกอทันนี่โอ้โห
โอ้โห
อยู่ทุกที่จริงๆนะในพาราไดซ์ครับดีเซเวียแล้วมอแมนเอาจนได้ครับส่งบล็อกเบนสู่น็อกดาวน์ไป
แสบจริงๆ โอ้โหเหลือสองคนก็ใช่ว่าเขาจะหาคะแนนไม่ได้ครับผม ดีเซเวียนะ
เออจัด
เอาแต่ว่าน่าจะยังชุบได้ครับสำหรับ กอทันนี่นั่นเอง โอ้คือวงเกมนี้ทางด้านดีนฟินเนี่ย ได้เล่นนะเลยน่าจะยัง อาจจะยังไม่ได้รวมยาหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
แล้วเนตไปยังไม่เจอใครครับผมมอแมนไปได้เอซ่าครับน็อกดาวน์ไป อาร์ คิว ที่รออยู่สักพักหนึ่งแล้วฮะ ไกลๆมีโอ้โหแล้วเฮลมาจังหวะนี้ครับผมอินฟินปิดมุมดีเซเวียแต่จะเปิดมุมให้กับเฮลนะแบบนี้
เบบี้โดนขอมาเจ็บหนักมากครับเหลือประมาณสามสิบ เอช พี ครับผมเหงียนเย็น
ครับ เป็นสุครับผม โอ้ยืนกันไกลพอสมควรนะเปิดน็อกกันได้ก็จริงนะแต่ว่าชุบขึ้นมาได้แล้ว อาร์ เอ็น เจ นี่ฮะอย่างที่บอกว่าจะไปเปิดมุมให้เฮลครับแต่ก่อนท่านี่โดนเก็บจากเกมไปเรียบร้อย อินฟินิตี้หายไปอีกหนึ่งครับเหลือสองคน ช็อปเปอร์
โลแกนหลอดยางมากครับโล่งมากขวามีก็ซ้ายก็มี โอ้โหยังดีฮะที่ดีเซเวียเนี่ยเหมือนจะ
โอ้โห
rotate ไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ
ครับ ยังรอโอ้โหแล้ววงออกขวาสุดครับผมแคมป์บาโว
อาร์คิว อาร์ คิว หวานเจี๊ยบแวมไพร์อยู่ไหนท่านผู้ชม
โอ้แบบนี้ อาร์ คิว ถ้าแชมป์อีกนี่
แวมไพร์อยู่ซ้าย
ไปจี้เลยนะ
เออ
โอ้โหเป็นคู่แข่งอีกหนึ่งทีมครับผม แวมไพร์ก็เลาะเข้ามาทางด้านซ้ายนั้นโอ้โหแต่ทั้งบนล่างนี่เยอะจัด
เต็มสวยมากเต็มสวยมาก เต็มเข้าแคมป์บาโวไปแล้วครับ แวมไพร์ขับรถยังไงดีฮะ หก ที เอส ครับเฟิร์สเอสสามชิ้น
ครับ อุ้ยแล้วมีเสียงปืนมา
เปิดฉากยิงเปิดฉากยิงใครหรือยิงคู่
ทีมสีเหลือง
ผมน่าจะแคมป์ตรงนี้ก่อนนะครับดูจากทรงแล้ว
ครับผม ค่อยๆเล่นไปฮะ โอ้แล้ว
โอ้รถสามคันเลยฮะแวมไพร์
เป็นสู่รออยู่ฮะช็อตนี้ อีวอสครับผมเนตใส่บ้านของยูดูแลนด์ครับ แล้วเมกาไมล์เดินตามหรือเปล่า
วินฟินไปต่อไม่ได้แล้วครับตรงนี้
ข้ามฝั่งตามมาด้วยครับเมกาไมล์ มารอกดทางด้านของโลแกนครับ
โอ้แกะสลักเลยครับ รู้อยู่แล้วว่าอยู่หลังหินแล้วป่าหยอดมาต้องดูว่าห
โอ้โหู
ยเกือบไปครับ
ล้นไปนิดเดียวฮะ และอีกหนึ่งลูกรอบนี้ไม่น่าพลาดหรือเปล่าและเรียบร้อยครับโลแกน
แม่นจัดเลยฮะเมกาไมล์ลูกนี้ต้องชมครับ
เอาฮะ และลูกนี้ซ้ำฮะ เรียบร้อยครับวัดระยะมาแล้วครับได้มาอีกหนึ่ง
สองคิวฮะ
อุ้ยแฟรงกี้โดนสเปรย์มาเจ็บครับผม
สำหรับเฮลสปอร์ต ฝรั่งเรจันสเปมาติดข้างแขน ออกซ้ายลีโพบอยหามุมอยู่
แล้วเขาฉีกซ้าย
ตัดสินใจยังไงดีครับผมแฟรงกี้เปิดเอ็ดอีกหนึ่งทีแล้วเข้ามาโดนชาร์จเลยครับทีมซีเคทซัดให้ครับไปพี่คิมออกจากเกม
เอาเหลือคนเดียวผมตรงนี้เป็นคิโดนั่นเองแล้วโอ้ยเงี้ยเนียนไปได้ทางด้านของสโตนครับน็อกดาวน์ไปนะไม่แน่ใจว่ามีมุมให้ซ้ำหรือเปล่า
ครับผม
รอดู kill feed ครับ อุ้ยแล้วสรุปแล้วเอาไม่ได้ครับผม โอ้โหแฟรงกี้
เดือดจัดดูเขาเดินโล่งๆแบบนี้ยังเก็บไม่ได้ฝรั่งครับ
โอ้ได้จริงๆด้วย
เป็นสูงครับไปเก็บโซนเกมไปฟาจาน็อกดาวไปจากตกที่สูงครับ
เอาอะ โอ้โหนี่ฮะขนาดฉีกไปแล้วยังเอาทางด้านของรีเซเวียไม่ลงอะ
เต็มในเทนเมนต์สองคิวนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไร คิวแรกมาแล้วครับในนาทีที่สิบหกแล้วเดินยัดต่อมารู้ชัดเจนรอเพื่อนใหม่แล้วโอริโยโอ้แม่แฟรงค์มันยิงหลังดักครับผมสวยงามแล้วเป็นเอทุสิบครับเก็บบิสลี่ออกจากเกมเลยครับสวยงามแล้วฮะเต็มคุณอาท่านผู้ชม
มาเรื่อยๆครับผมคะแนนเกมนี้ ยังไงตัดมาที่แฟรงกี้ครับยังเหลืออยู่นะตอนนี้สำหรับดีเซเวียหนึ่งคน
ครับ
อยู่ดูอะไรแอนครับผมเลือกเล่นบนเขานะเลสเฟสสองอยู่แล้วรีเซิร์ฟเปิดเสียงมาแล้วครับแล้วโอริโยครับผมไปได้ทางด้านของดักครับออกจากเกมไปนะยังเหลือแฟรงกี้อยู่ตอนนี้
โอ้ฟาลางครับห้าคิวไปแล้วครับผม อาเปคูณสี่ของเฮลตันเมสุดท้ายเรียบร้อยครับดีเซเวียสะดุดแล้วครับเกมนี้ออกไปแค่สามคะแนน
เรียบร้อย เอาเลยครับผม เดี๋ยว
แอมพายต้องเร่งเครื่องนะแต่เสียผู้เล่นไปหนึ่ง
ใช่ ถูกต้องครับผมแต่เอนเตอร์เทนเมนต์ก็ยังเหลือครบสี่นะมีโอกาสได้ทำคะแนนครับอุ้ยอินฟิน เหลือคนสุดท้าย แล้วจ้าเอ๋ใครมายืนตรงนี้แล้วปาดเลยเรียบร้อยครับผม น่าจะได้ยามาเพิ่มเติมนะแบบนี้
ใช่ครับผม ผมว่าเมล่าเดินเก็บยาแล้วครับต้องระวังให้ดีครับ
อืม
เดี๋ยวที่สี่วงอัปเดตแล้วนะไม่แน่ใจว่าวงไปจบตรงไหนครับ
โอ้แต่ ครับผม เลโฟบอยเนต
โอ้โห
อุ้ย
ที่ขวาไปอีก
ดีสุดจัด
อีเกิลดูเขา control พื้นที่ในวงของคุณอาร์ต
เอ้า แล้วโดนลากขาย
เลดเฟสนี่ไง
แล้วเรียบร้อยโดนเทขึ้นมา
โอ้ยแต่ว่ามาเทรดทันครับริด
โอ้โหทางด้านซ้ายล่างนะ
ผู้อยู่ในวงสามทีมเองครับเบคอนแล้วก็ อาร์ คิว รวมไปถึงอีเกิลครับ
ครับ รีเซิร์ครับ โอ้ยส่องไกลๆไปแต่ timing พอดีอะยังไงอุ้ยแล้วตรงนี้
ไปทิมเลยวะเนี่ย
มันจบกันหรือเปล่ามาทางเดียวกัน
แอมพายพุ่งสุด พุ่งสุดหาที่ลงอยู่หาที่ลงอยู่แล้วทิมจริงไหมไม่ทิมเลยต่อ
ไปอีก
เลยต่อจอดไหมแล้วเฮ้ยลึกไหม ลึกไปไหมมาบายบ้านนี้มีบ้านนี้มีทีมทีมตักหลังทีมตักหลังแล้วทิมจริงๆท่านผู้ชมแล้วมาอีกหนึ่งบล็อกเกมมิ่ง
ไปสุด ไปสุดเลยตรงนี้แล้วนำชินไปได้ดิฟโก้
โอ้อีเกิลแยกเล่นกันอยู่ท่านผู้ชมครับเราได้มาด้วยหนึ่งน็อก
ยังไงแวมไพร์
แล้วได้เป็นสู่ฮะเอฟวันโคเรียนำชินซ้ำในโฟโก้จะเกมปล่อย อาซาครับไปเก็บนำชินคืนมาอีเกิลได้พื้นที่เล่นแต่ไปแยกกันแบบนี้ไม่สวยนะครับ
ใช่ฮะโอ้โหล้อมแวมไพร์ก็จริงนะแต่ตัวผู้เล่นเป็นหนึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วชัวคุงเนตไปโดนไปนิดเดียวฮะนำชินน็อกดาวน์ไปฮะว่าระหว่างทางไอ้วันโคเรียแยกออกไปไกลพอสมควรครับ
ครับผม
ชัวคุงยังไงชเวฟ เลยชเวฟลากมา
พอเคมมิ่งลงน้ำเลยอะ
เออ
ว่าถ้าเป็นแวมไพร์ที่มาช้ากว่าแวมไพร์จะอยู่ในน้ำแทนนะครับ
ใช่ครับ เวฟครับ ยังไงตัดมาที่เชอร์ตี้ไปได้ไดฮาร์ผมเบคอนไทม์ กำลังปะทะไกเฮลฮะเรากำลังจะซ้ำไดฮาร์ออกไป
โอ้เชอร์ตี้ทิ้งหลังไว้สวยงามมากครับดอกนี้ของเบคอนไทม์กันแล้วเก็บได้ให้จากเกมครับ
ก็มายังไงฮะ
เฮลตันครับ ยู เอ็ม พี สะบัดเข้าเฟรโดแล้วแมททอยเทขึ้นมาเป็นเฮลตันครับผมเทกันไป หนึ่งหนึ่งครับผมแล้วแมททอยตรงนี้ซ้ำก่อนครับ
ครับ เชอร์ตี้ครับ โอ้ขยับยากเลยฮะทีนี้เฮลมันเจอดักเอาไว้แล้วชเวฟลากมามุมนี้คูณสี่เกือบล่วงฮะแต่ยังรอดอยู่แล้วลากต่อมาแล้วได้ด้วย
ในหนึ่ง ได้สอง
ได้สองเลย
สวยจัดเลยเชเวฟครับผมสนาอารีพีคไปครับ ปั๊มเฟิร์สเอทแล้วแวมไพร์เลยเป็นคอวิ่งทีมมาแล้วได้นำชินด้วยอีกหนึ่งสามน็อกของแวมไพร์อีสปอร์ตครับ
โอ้โห โอ้โห บวกคะแนนขึ้นไปฮะสามคนตรงนี้
โอ้ ช็อตของชาเวฟต้องชื่นชมเลยครับ nice shot จริงๆครับผม
แต่ว่ายังเหลือเพื่อนของเขาอยู่นะในหมู่บ้านนี้ครับ อยู่ที่ว่าแวมไพร์จะเช็คทุกหลังก่อนหรือเปล่าแล้วชอปเปอร์ปิดแมททอยทีมซีเคร็ตจบไปแล้วครับอันดับที่สิบสี่
เอาละครับสอง สาม สี่ยังอยู่ครบตอนนี้ครับผมหมายถึงว่าอยู่กันเยอะนะ สามถึงสี่ คน
ครับ
วงกำลังจะอัปเดตอีกไม่กี่วินาทีครับผมวันเดอร์มอร์
โอ้โหไมโครวอล์กครับผม ตัดมาที่เฟรนซี่ครับ โอ้แล้วไอออนนี่พอเหลือคนท้ายๆนี่จะมีเฟรนซี่ตลอดนะ ยังไงโดนลากมาวันนี้จะสวนหัวไม่ได้ครับผม
มีบักกี้ช่วยด้วย วงทีมแวมไพร์ครับ
สวยๆเลยฮะ เฟรนซี่บอกไม่อยู่แล้วฮะว่ายน้ำเข้าดีกว่า โอ้ยอีกคนนึงเหมือนจะปั๊มยาอยู่นอกวงนะ
แต่เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์เลือกที่จะมาเล่นลายล่างก็จะเจอกับแวมไพร์นะครับ
ครับผม
โอ้โหเอาเลยครับต้องไฟกันแน่เลยฮะ หรือเขาจะว่ายน้ำขึ้นไปเล่นทางขวาบน
โอ้โหแต่ว่าไปทางไหนก็เจอไทยนะตอนนี้เบคอนไทม์ข้างบนก็เจอกับเฮลอยู่ครับ ยังพอไหลทางด้านล่างได้อยู่นะมุมนี้ตัดมาที่ฟูโฮหกครับไปได้ทางด้านของ เค เอฟ ครับน็อกดาวน์ไป นะเทมเอนเตอร์เทนเมนต์
สเปรย์คูณสี่ของแอปปี้ลากมาทำได้ด้วยครับชอปเปอร์ไม่ถึงหินครับเมราไหลตายเป็นสองบูโซนไปแล้วครับอินฟินิตี้ครับจบอันดับที่สิบสามมีสอง
โอ้โหชอปเปอร์
kill ฮะ
ครับ
หูลุ้นยากนะอินฟินคูณสามสเปรย์มาเมกาไมนอนอยู่อาซ่าครับผมทำชอปเปอร์จากเกมครับแล้วเป็นวันเดอร์มอร์เฮชใส่แอปปี้ไปด้วยครับ
ขยับยากจัดครับตรงนี้สำหรับเฮลสปอร์ต อยู่ดูอะไรแอนก็ขยับมาได้แล้วครับมีบ้านเล่นแต่ว่าเหมือนจะต้องเข้าเพิ่มอีกนะเอซ่าล็อกขาดเลยครับมุมนี้แล้วกำลังจะเจอเมกาไมล์หรือเปล่ายังพีครออยู่ ยังไม่เจออะตรงนี้ อาร์ เอ็น เจ นอนปั๊มยาไปแล้วเพโซน แอล เค เอฟ ออกไปเป็นคิวให้กับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม เมกาไมล์
โอ้จุ่มยาวๆเลยเข้าไม่ได้โดนดักสุดเต็มก็ขึ้นไม่ได้โดนซัพพอร์ตตำแหน่งเจอเลยครับ
เอ้า มาว่ายน้ำเล่นกันอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็กดซะเลย
ขึ้นมาเรียบร้อยเลยไอออน โอ้โห ไม่พลาดครับสี่คิวของเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์และแวมไพร์เดินมาปาระเบิดใส่เลยฮะ โอ้จุดที่ได้ยินเสียงปืนครับแล้วเฮลอีสปอร์ตครับบูโซนเอาไปยูดูออกไปอีกหนึ่งแต่คิวนี้เป็นของเฮลครับฟุกทิ้งไว้ ฟุกหกหก phase ที่ห้า
แล้ววงมา
phase ที่หกแล้วตะเปคูณ red dot ไป ยังไงแล้ววงยังอยู่ที่แวมไพร์เอาเลยครับ
อุลคานขึ้นมาแล้วครับเบวี่เนียนๆแล้วเน่ลูกนี้พอดีหรือเปล่า
เจอเหงียนเย็นอีก โอ้บ็อกเกมมิ่งดักอีกฝั่ง
แล้วนอนบนชายหาดแบบนี้ไม่ดีฮะเพราะว่าเขาเห็น
หมอแมนจะเป็นตัวแปรได้หรือเปล่าแล้วฟุกหกน็อกบูโซนไปแล้วหนึ่งคนเหงียนเย็นเก็บเบวี่เต็มเอนเตอร์เทนเมนต์เล่นยากมากครับผมโดนซ้ำมาจากเกมไปแล้วครับเบวี่หมอแมนจะเนียนได้มากน้อยแค่ไหนครับเบนสุเบนสุมาแล้วหมอแมนโดนเจอจากใครเจอจากใครไม่รู้ damage เข้ามารัวๆเลยต้องหลบไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับสุดท้ายเป็นเบคอนไทม์ครับนายน้อยโดนสามทีมฮะ
โอ้ไม่ไหว ใช่ฮะหลายทางเกินไปนะเอสสิบเหลือคนเดียวครับ ไหลเข้ามาชุบเพื่อนก่อนแล้วลิศไม่ไหวจริงๆครับบูโซนเอาไปกินเรียบร้อยจบอันดับที่สิบเอ็ดครับผมมีหนึ่งคิว
ครับ
นี่ฮะ อาร์ คิวครับผมมอส เดินเข้าวงไปทางด้านซ้ายมีเบคอนไทม์ครับผม
ตกปลารัวๆเลยฮะแล้วนี่ไงยิงน็อกน้ำเลยครับท่านผู้ชมครับชิดมี
เรียบร้อย ยังไงโอ้แล้วเชอร์ตี้ไปได้เอซ่า
เต็มที่แล้วครับเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ฟุกหกหกไอ้ขอไปฟุกทีเอสเหมือนจะออกมาเก็บเก็บไม่ได้ก็เป็นบุญสู่ได้คิวมาเบคอนไทม์ไดใส่อาร์คิวน็อกไปสองเหลือวอร์ดมอร์ตัวหลังคนเดียวครับไอเก็บมอน็อกดาวไป สิบทีมสิบเก้าชีวิตเชอร์ตี้ซ้ำมอสไปก่อนครับ
ไหน reset เลือดขึ้นมาแล้วโถมต่อเลยครับตอนนี้เหลือวอร์มอร์ ยังไงครับแล้วเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์ไม่ไหวจริงๆนะจบอันดับที่สิบไปเกมนี้ มุมนี้โอ้โห
อาคิวจุ่มบูโซเนียนอยู่ครับผมโอ้ first aid สิบสี่ชิ้น
ปั๊มยาแน่นอนฮะ
ปั๊มชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วชาเวฟทิ้งระเบิดเก็บรีเซิร์กออกจากเกมครับอีวอริบอลจบอันดับที่แปดครับผมเมื่อสักครู่นี้อีกหนึ่งทีมที่ออกไปอันดับที่เจ็ดเป็น ต้องรอดูนะอ่า
ดินกอส
อิงกอดอีสปอร์ตครับไอปั๊มน้ำกับ smoke ขึ้นมาโดนยิงมาจากในบ้านแล้วดูครับปู smoke เดินเดินมาชาเวฟรออยู่แล้วกำลังเข้าข้อกำลังเข้าข้อ reload หนึ่งที ริมน้ำอย่างบล็อกเกมมิ่งก็ยังอยู่นะครับ
กับ เอาฮะค่อยๆคลานมาหูแล้วส่วน ทู เค นะยังเนียนต่อยาวๆผมถูกจีเฮดได้นะเอาทิสมีไปแล้วเก็บออกจากเกม นี่แล้วจั่วอยู่จั่วอยู่แล้วโดนจนได้ครับโอ้เรื่อยเหลืออีกหนึ่ง อีกหนึ่งคนในพุ่มแล้วจั่วไปเจอพอดี
ฟุกเก็บสองฟุกเก็บสามเลยครับผมสามคิวของฟุกทีเอส
สามเลย
เฮ้ยแปด kill แล้วแวมไพร์โอ้ลุ้นไก่อีกหนึ่งทีครับแวมไพร์สปอร์ตแต่ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
Eagle Esports จะเปลี่ยนเกมอีกไหม
ทิ้ง nade มาลูกนี้ของชาเวฟ ไม่ถึงเชลตีเดินชิดบ้านได้เอาแล้วไงวิกฤต วิกฤตแวมไพร์
โอ้โห
โดนข้ามเลย ข้ามไปเล่นบ้านตวนเลยตวนทูเค
อือหือเอาเบคอนไทม์มาฮะแต่ว่าเป็นฝ่ายที่มาตีเนี่ยน่าจะเช็คสุดอยู่แล้วครับ
โอ้แล้วทิ้งบ้านนั้นไปก่อนเฉยเลยครับแวมไพร์ ตัวเนียนอยู่ตัวเนียนอยู่สเปซโอ้โหเต็มหน้าเกือบน็อกครับผมสามสิบ
โอ้โหเน็ตแสงไรหน้า
เอช พี ที่เหลืออยู่แต่เวฟปาตรงแหล่งเลยอ้าวโหเดินมาเหยียบครับ
พอดีคำ โอ้โหดักเอาไว้อยู่แล้วครับอุประเด็นคือตัวนี่แหละเสียวจัด
ไม่ปะเฮลตี้ โอ้โหบ้านมันเยอะแล้วระเบิดหารสอง ตายน็อกได้อยู่ไม่ปั๊มเลือดด้วยนะสำหรับแวมไพร์ไอเจไหลตายไปเลยครับเฮลสปอร์ต
แล้วเนตลูกนี้ของไอซ์ ยังไง
เฮ้ย
เน็ตแล้วมันชิงออกข้างนอกครับผมแล้วโมโลทอฟเผาห้อง
ไปเช็คอ้าวแล้วเป็นตัวนี่แจ็คพอต
โอ้โหบันเทิงเฉย
แจ็คพอตตัวนะ
อ้าวงงนะตรงนี้ <laughs> พุงดีเฮส ยังไงพยายามเช็คอยู่แล้ว
เอาระเบิดโดนชาเวฟน็อกดาวน์
สองต่อสอง
อย่าบอกนะแวมไพร์เอาอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
แล้วน็อกไปอีกหนึ่งกูเทสเหลือเชื่อ โอ้ยที่สองที่เกมนะฮะแวมไพร์ แต่ยังคัดได้โอกาสคัดยังมีสำหรับเราเป็นคอปีนข้ามมาข้างในแล้วเช็คมุมใกล้ยิงไปก่อนเอาเลยวิกฤต
แล้วไฟเผามาแบบนี้
ไปเปล่าวิกฤตจัดแล้วโดนยัดมาเหลือเชื่อ
โอ้โหเบคอนไท
เบคอนไทม์แวมไพร์ที่สองอีกแล้วท่านผู้ชมครับโอ้แล้วเป็นไก่ที่สองของเบคอนไทม์ตรงนี้
ม์ แต่เป็นผลดีนะเพราะว่าเบคอนไทม์จะมาร่วมลุ้นแชมป์อีกหนึ่งทีม
ได้ลุ้นแต่ว่าแหมก็น่าเสียดายแวมไพร์
ใช่โอ้โห
โอ้เกมนี้เอาอีกแล้วครับแวมไพร์ ไม่ต่ำกว่าสามครั้งอ่ะพูดง่ายๆอย่างน้อยคือสามในการลุ้นไก่ครับแวมไพร์สปอร์ตในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับยังเหลืออีกสองเกมไม่ได้ติดตามรับชมกันอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนครับเกมนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับมากันต่อในเกมที่ห้าครับ
ครับ